สามสิ่ง ที่สามารถสร้างวันธรรมดาธรรมดาของคุณให้กลายเป็นวันปาฏิหาริย์มีอะไรบ้าง วันนี้ครูติ๊กกี้มีคำตอบให้ค่ะ สำหรับใครหลายๆคนนะคะ ที่กำลังเจอเหตุการณ์ทำให้ตัวเองหมดไฟหมดกำลังแรงใจนะคะ วันนี้ครูติ๊กกี้มีคำตอบให้เพียงแค่นำสามสิ่งนี้ไปปรับเปลี่ยนใช้ในวันธรรมดาของคุณกลายเป็นวันปาฏิหาริย์นะคะ จากนะคะ จากหนังสือของดรโจดิเพนซาครูติ๊กกี้ได้ไปศึกษาแล้วนำสรุปมาได้สามขั้นตอนนะคะ ด้วยกันก็คือหนึ่งนะคะ ให้คุณนะคะได้พัก ร่างกายค่ะ พักร่างกายแบบไหน ร่างกายของคุณที่ทำงานหนักทำ โอ ที อยู่ทุกๆวันนะคะ หลายๆคนทำงานหนักตั้งแต่เช้ายันค่ำนะคะครูติ๊กกี้ก็เคยเป็นคนคนนั้นมาก่อน เข้าใจค่ะ ดังนั้นหาเวลาดูแลร่างกายของคุณได้พักผ่อนนะคะ ให้ร่างกายได้รับสิ่งที่ดีๆให้กับร่างกาย การรักตัวเองไม่ใช่การเห็นแก่ตัว เน้นรักตัวเองไม่ใช่การเห็นแก่ตัว สอง ให้จิตใจได้พักผ่อน ลองหาวิธีนะคะ ให้จิตใจของคุณสงบ ตื่นเช้ามาเพียงแค่เริ่มต้นอยู่ที่ ห้า นาทีเท่านั้น ห้า นาทีให้คุณอยู่กับความรู้สึกของคุณ ให้อยู่กับสมาธิ นั่งสมาธิ ห้า นาทีนะคะ ลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูแล้วคุณถามตัวเองว่า ความสุขของคุณอยู่ที่ไหน คุณต้องการอะไรกันแน่ ทำอะไรแล้วชีวิตของคุณจะมีความสุข สาม ให้เวลากับคนที่คุณรัก คุณนะคะ พยายามหาเวลาให้กับ คนที่คุณรักให้มากที่สุด บางคนเอางานมาอ้าง บอกต้องทำงานหนักๆถึงจะได้เงินเยอะๆ มันคือการใช้ตรรกะ จากสมัยก่อนค่ะ คือหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองใช่ไหมคะ แต่ถ้าคนรู้จักใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ กฎแรงดึงดูด คุณสามารถทำงานน้อยแต่ได้ผลลัพธ์เยอะนะคะ อายกตัวอย่างง่ายๆเลยนะ ให้เห็นชัดๆเลย คุณทำคลิปหนึ่งวิดีโอ แล้วคุณสามารถที่จะเอาไปลงหลายๆแพลตฟอร์มนะคะ เนี่ยคือหลักการหนึ่งหรือหลักฐานหนึ่งที่บอกว่าทำงานน้อยแต่ได้เงินเยอะ ใช่ไหมคะ ลองนำสามวิธีนี้ค่ะ ไปใช้ดูแล้วศึกษาดูว่าแบบไหนเหมาะกับคุณมากที่สุด ครูติ๊กกี้เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่กำลังหมดไฟและมีปัญหา สวัสดีค่ะ มีข่าวดีมาบอกครูติ๊กกี้ได้ทำหนังสืออีบุ๊ก สั่งจิตพิชิตความมั่งคั่ง ใครนะคะได้ไปก่อน คุณจะเป็นผู้โชคดี ใครได้ก่อนโชคดีก่อน ใครได้ก่อนรวยก่อน ใครได้ก่อนมั่งคั่งก่อนนะคะ ซึ่งในราคาปกติแล้วอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ในไลฟ์นี้นะคะ ในคอร์สนี้ครูติ๊กกี้นะคะ ให้ ห้า คนแรกนะคะ อยู่ที่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เฉพาะ ห้า คนแรกเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามา นำคำพูดดีๆ ดึงดูดสิ่งดีๆ ให้กับตัวคุณในทุกๆเช้าและก่อนนอนสำคัญมากค่ะ